อยู่ที่ไหนก็ดูแลทรัพย์สมบัติของตัวเองให้ดีเพราะเราหามาได้โดยยาก กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสลึง ได้มาแต่ของแต่ละชิ้นแต่ละอัน มันได้มาจนเหงื่อหน้าผากออก ได้มาด้วยความยากความลำบากด้วยความขยันหมั่นเพียร เพราะฉะนั้นพอได้มาแล้วเราก็ต้องรู้จักดูแลรักษาบริหารมันให้ปลอดภัย เมื่อแสวงหามาได้แล้วก็ต้องรู้จักอารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการดูแลรักษาบริหาร ให้มันปลอดภัยให้มันมั่นคง ให้มันเจริญก้าวหน้า มากยิ่งขึ้นเพิ่มพูนยิ่งขึ้น สมาชีวิตา รู้จักใช้จ่ายให้พอเหมาะพอควรต่อการได้ต่อการมีของเราเอง ถ้าเรามีธรรมทั้งหลายเหล่านี้แล้ว เชื่อเถอะว่า จนไม่เป็น ไม่มีคำว่าจนแม้จะไม่มีมากเหมือนเหมือนเขาก็ตามเถอะ แต่มันก็ไม่ไม่จนคือไม่ขาดคือไม่ขาดแคลนคือไม่ขาดแคลนเราจะเรียกว่าจนได้ยังไง มีกินมีอยู่มีใช้มีจ่าย มันไม่ใช่จนแล้วอย่างนั้นนะ ถ้าจนมันต้องไม่มีกินไม่มีใช้ไม่มีจ่ายอันนั้นจึงเรียกว่าจนแต่พวกเราไม่ใช่จนอย่างนั้น เราก็ต้องรู้จักบริหารดูแล โดยเฉพาะภัยธรรมชาติ ซึ่งทุกวันนี้มันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เราทุกคนต้องดูแลทรัพย์สมบัติให้ดี เพราะเราหามายาก ได้มาด้วยความลำบาก ความขยันหมั่นเพียร เมื่อได้มาแล้ว ควรรู้จักรักษา รู้จักใช้จ่ายให้พอเหมาะพอควร จะทำให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้ามากขึ้น โอวาทธรรมของพระอาจารย์สุธรรม สุธัมโม
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
การรู้จักประมาณตนได้แก่การรู้จักและยอมรับว่าตนเองมีภูมิปัญญาและความสามารถด้านไหนเพียงใด และควรจะทำงานด้านไหนอย่างไร การรู้จักประมาณตนนี้จะทำให้คนเรารู้จักใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ได้ถูกต้อง เหมาะสมกับงาน และได้ประโยชน์สูงสุดเต็มตามประสิทธิภาพ ทั้งยังทำให้รู้จักขวนขวายศึกษาหาความรู้ และเพิ่มพูนประสบการณ์อยู่เสมอ เพื่อปรับปรุงส่งเสริมศักยภาพที่มีอยู่ในตนเองให้ยิ่งสูงขึ้น พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
กล้าคิดกล้าทำได้แต่ต้องไม่เดือดร้อนใครนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดเด็ดอสูรขันแก้วนพเก้า จบแล้วชมรายการเปิดจอเจ้าข่าวค่ะ